สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง คุณผู้ฟังคะ เวลาเราดูหนังหรือเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เคยได้ยินคำศัพท์แปลกๆไหมคะ ที่เราไม่เคยเรียนกันในห้องเรียน ซึ่งตอนที่เชาไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะคะ เชาได้ยินสแลงของนิวซีแลนด์บ่อยมาก แรกๆก็งงค่ะ ตอนหลังๆก็โอเค เราเข้าใจแล้วว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องสแลงของนิวซีแลนด์นะคะ ที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆค่ะ คำแรกค่ะ เป็นคำไหนไม่ได้ ต้องเป็นคำว่า kiwi kiwi นะคะ คำนี้ค่ะ หมายถึง New Zealanders ก็คือชาวนิวซีแลนด์นั่นเอง หรืออาจจะหมายถึงนกที่เป็นนกพันธุ์ที่อยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะ หรือหมายถึงผลไม้ก็ได้ คือเป็น kiwi fruit นะคะคำต่อไปค่ะ คำนี้ตอนแรกเชางงมากเลย คือตอนนั้นเนี่ยเชาจะไปแช่น้ำร้อนกับ host นะคะ แล้ว host เขาก็ถามว่า Have you brought your togs? ตอนแรกงงอะไร togs คืออะไร T O G S นะคะ togs จริงๆแล้ว togs มันหมายถึงชุดว่ายน้ำค่ะ นะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า dairy dairy สะกดนะคะ D A I R Y dairy คำนี้หมายถึงพวกร้าน convenience store ตามหัวมุมถนนนะคะ คือที่นั่นเนี่ยเขาจะเป็นร้านแบบคล้ายๆร้านโชห่วยบ้านเราอะซึ่งข้างในก็จะคล้ายๆ เซเว่น อีเลฟเว่น บ้านเรา แต่ว่าจะเป็นแบบของท้องถิ่นนะคะคำต่อไปค่ะ คำว่า sweet as sweet as สะกดนะคะ S W E E T A S นะคะ sweet as คำนี้หมายถึงดีค่ะ ตอนแรกก็งงเฮ้ยอะไร sweet as sweet as นะคะ อะไรหวานๆหรอ <laughs> จริงๆหมายถึงว่าดีนะคะ คำต่อไปค่ะ knackered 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 หมายถึงเหนื่อยค่ะ สะกดนะคะ K N A C K E R E D knackered นะคะ หมายถึงเหนื่อยค่ะ คำต่อไปค่ะ คำนี้ jumper jumper J U M P E R นะคะ คำนี้หมายถึงพวกเสื้อ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อคาร์ดิแกนอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะเรียก jumper กัน นะคะคำต่อไปค่ะได้ยิน host พูดบ่อยมากคำว่า stink S T I N K stink นะคะคำนี้หมายถึงแบบอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีค่ะ คือมีช่วงหนึ่งตอนที่เชาอยู่ที่นั่นนะคะเชารู้สึกแบบ homesick มากก็เลย text ไปหา host แบบ I'm kind of homesick and อ่าแล้ว host ก็ตอบกลับมาว่า stink ก็งงอะไรเหม็นหรอ ฉัน homesick นะ แล้วตอนหลังก็มาเข้าใจแล้วค่ะว่าเขาหมายถึงประมาณอารมณ์ว่าแบบ that's so bad อะไรประมาณนี้ค่ะคำต่อไปค่ะคำว่า tea นะคะ tea ที่แปลว่าน้ำชาค่ะสะกด T E A นะคะคำนี้ไม่ได้หมายถึงน้ำชาค่ะคำนี้หมายถึง dinner ก็คือมื้อเย็นนะคะ host มักจะชอบถามว่าแบบ are you home for tea แบบคือประมาณว่าคืนนี้จะกลับมาทานข้าวเย็นไหมนะคะคำต่อไปค่ะ mean mean M E A N นะคะ mean แปลว่าดีค่ะคำต่อไปคำว่า shot shot um, hungry as แบบหิว cool as แบบเจ๋ง sweet as อย่างเงี้ยนะคะ cheap as ถูกจังประมาณนี้นะคะคำสุดท้ายค่ะ คือคำที่ทำให้เชางงมากตอนมานิวซีแลนด์ใหม่ๆนะคะ คือคำว่า choice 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 C H O I C E ที่หมายถึงตัวเลือกค่ะ choice จริงๆแล้วหมายถึง awesome นะคะ choice ตอนแรกคืองงมากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับ Kiwi slang จริงๆมีเยอะมาก แต่ว่าเป็นคำที่แบบเราไม่เคยใช้ก็เลยขอไม่พูดดีกว่านะคะ สิ่งที่พูดมาใน episode เนี้ยก็คือที่เราแบบเจอมาด้วยตัวเองหมดเลย ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่มี plan จะไปเที่ยวหรืออ๋อช่วงนี้คงไปเที่ยวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีโควิด สิบเก้า หรือว่ามี plan จะไปเรียนต่ออะไรแบบนี้ค่ะ ก็พอเราไปเจอจริงๆ แล้วก็จะอ๋อมันหมายถึงอย่างนี้นี่เองนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตาม Chawable Podcast ของเช้าก็ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ